ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูสินค้าคงคลัง 2 การจัดการคำสั่ง สถานะการจัดการคำสั่งค่ะ การจัดการคำสั่งเป็นเมนูที่สามารถตั้งค่าดึงเมนูสินค้าคงคลังออกมาใช้ และเชื่อมต่อกับแต่ละขั้นตอนของการทำงานภายในบริษัท ซึ่งจะสามารถบันทึกเอกสารสำหรับแต่ละขั้นตอน และดูสถานะความคืบหน้าของแต่ละขั้นตอนได้ค่ะ โดยคลิกปุ่มสร้างด้านล่าง แล้วระบุรหัสจัดการคำสั่ง ระบุชื่อรหัสจัดการคำสั่ง แล้วเลือกกระบวนการจัดการคำสั่ง ที่เราได้สร้างไว้จากเมนูลงทะเบียนกระบวนการจัดการคำสั่งค่ะ ซึ่งสามารถศึกษาวิธีการลงทะเบียนได้ที่วิดีโอขั้นตอนการจัดการคำสั่งเลยค่ะ ต่อมาก็เลือกวันที่สร้าง จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะปรากฏรายการจัดการคำสั่งข้างต้นขึ้นมา ซึ่งลำดับของสถานะความคืบหน้าใบสำคัญต่างๆ ก็จะเป็นลำดับรายการเดียวกันกับที่ลงทะเบียนกระบวนการจัดการคำสั่งไว้ค่ะ เมื่อคลิกที่รูปดินสอ ก็จะปรากฏหน้า Input ใบสั่งขายขึ้นมา ให้ระบุข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย และกดบันทึก แต่ถ้าหากติ๊กเครื่องหมายเช็คถูกด้านล่าง จะสามารถเปลี่ยนสถานะเสร็จสิ้นให้กับขั้นตอนนี้ได้ทันที เมื่อติ๊กถูกแล้วกดบันทึก สถานะความคืบหน้าของใบสั่งขายข้างต้นก็จะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ แต่สามารถคลิกที่ใบสำคัญ แล้วกดยกเลิกเสร็จสิ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งรายการใบสั่งขายข้างต้น ก็จะไปปรากฏในเมนูรายการใบสั่งขายหรือสถานะใบสั่งขายแล้วค่ะ หากดูที่สถานะความคืบหน้าของใบสั่งขาย จะเห็นหมายเลข1 ซึ่งก็คือมีเอกสารใบสั่งขายแล้ว1ใบค่ะ หากคลิกแล้วเลือกดู ก็จะดูรายการใบสั่งขายข้างต้นได้ แต่ถ้าคลิกแล้วเลือกลิงก์ ก็จะสามารถเชื่อมโยงใบสั่งขายใบอื่นๆเพิ่มเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาก็จะทำการสร้างเอกสารในขั้นตอนถัดไป คลิกรูปดินสอ ทีนี้ก็จะปรากฏหน้า Input ใบสั่งซื้อขึ้นมา และระบบจะทำการดึงข้อมูลต่างๆจากใบสั่งขายก่อนหน้ามาให้โดยอัตโนมัติค่ะ ตรวจสอบข้อมูล จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ และถ้าหากคลิกที่ปุ่มดูที่ช่องรายละเอียด ก็จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดตามรหัสจัดการคำสั่งได้ค่ะ ซึ่งสามารถดูความคืบหน้าการจัดการตามจำนวนสินค้าได้ เมื่อคลิกค้นหาด้านบน ก็จะสามารถเลือกให้แสดงตามเกณฑ์ยอดคงเหลือจำนวนเงินได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าหากคลิกเลือกรายการจัดการคำสั่งข้างต้น แล้วคลิกปุ่มดูรายละเอียดด้านล่าง ก็จะสามารถดูรายงานรายละเอียดตามรหัสจัดการคำสั่งได้เช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อคลิกเลือกรายการจัดการคำสั่ง ก็สามารถใช้ปุ่มเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนด้านล่าง เพื่อเปลี่ยนสถานะใบสำคัญในทุกขั้นตอนให้เป็นเสร็จสิ้นได้ในคราวเดียวค่ะ และสามารถคลิกยกเลิกการใช้งานนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อทำการลบรายการจัดการคำสั่งข้างต้นได้ แต่การลบนี้จะไม่สามารถลบใบสำคัญที่เชื่อมโยงได้ จะเป็นการลบเพียงรายการจัดการคำสั่งเท่านั้นค่ะ หากต้องการลบเอกสารที่เชื่อมโยง ก็ต้องไปลบที่เมนูรายการใบสำคัญต่างๆ เช่น รายการใบสั่งขาย รายการใบสั่งซื้อ เป็นต้นค่ะ